ต้องได้ตรงนี้ด้วยไงผลการใช้โปรตีนอะมิโน RD 2551 เป็นที่ยอมรับกันแล้วว่าใช้กับโดรนก็ได้ผลใช้ฉีดหน้ายางได้ผล และมีการทดสอบที่ศูนย์วิจัยยางพาราฉะเชิงเทราเป็นการทดลองโปรตีนอะมิโน RD 251 ให้ผลผลิต เพิ่มขึ้นนะครับท่านผู้ชมในการใช้โปรตีนอะมิโน RD 251 ในแปลงที่พิชัย อุตรดิตถ์นะครับของดร.กรสุขเกษมได้มีการปลูกไว้หลายสิบปีละนะครับไม่ต่ำ12 ปี สมัยที่เรียนปริญญาโทก็เริ่มมีการนำพันธุ์251นะครับท่านผู้ชมมาจากศูนย์วิจัยยางพาราฉะเชิงเทราได้มีการส่งเสริมให้ปลูกในพื้นที่เพราะว่าได้น้ำยางเยอะครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมดร.กรสุขเกษมได้มีการติดตามผลการใช้ยางพาราผลของโปรตีนอะมิโน RD 251 ในยางพารา สายพันธุ์ 251 มีการใช้โปรตีนอะมิโน RD 251 เพียงอย่างเดียวเมื่อปีที่แล้วใช้โดรนฉีดมาปีนี้ก็จะมีการใช้ในการฉีดหน้ายางเป็นผลการใช้โปรตีนอะมิโนเพียงอย่างเดียวผลการใช้ โปรตีนอะมิโน RD 251 ในยางพาราพันธุ์251 ได้ผลดีมากครับท่านผู้ชมที่ท่านเห็นอยู่นี้คือผลของการฉีดยางพาราฉีดหน้ายางแล้วก็มีการฉีดโดรนให้ผลคล้ายคลึงกันดร.กรสุขเกษม ได้มีการใช้โปรตีนอะมิโน RD 251 ในสวนยางพารารายงานเกี่ยวกับวงการยางพาราให้ท่านทราบขอฝากผลงานแบบใหม่ทางเลือกใหม่ครั้งนี้ให้แก่รัฐบาลหรือศูนย์วิจัยยางและ กองทุนยางนะครับให้พิจารณานำไปใช้นำไปช่วยนำไปส่งเสริมในสวนยางพาราที่สนใจไม่ว่าทางภาคใต้ภาคอีสานและภาคเหนือภาคกลางนะครับไปได้ทุกที่เลยเนื่องจากผลการทดลองร่วมกับศูนย์วิจัยยางพาราฉะเชิงเทราเป็นผลงานที่เห็นผลจริงในเรื่องการเพิ่มผลผลิตยางพาราแต่ส่วนอื่นๆยังไม่เห็นจึงมีการนำมาใช้จริงในพื้นที่พื้นที่นี้เรียกว่าพิชัยอุตรดิตถ์นะครับ บ้านชำบอนเนาะบ้านชำบอนสวน นะครับ ดร.กรสุขเกษมได้มีการปลูกยางพาราพันธุ์251นะครับท่านผู้ชมที่ท่านเห็นอยู่เนี่ยคือพันธุ์251 10 กว่าขวบละได้มีการปลูกโดยวิธีการใช้โปรตีนอะมิโน RD 251 หยอดโคนและฉีดมาตลอดไม่ว่าท่านจะใช้ปุ๋ยใช้ ยาก็สามารถใช้ร่วมได้แต่แปลงนี้ใช้ตัวเดียวนะครับท่านผู้ชมคือวิธีการใช้จะบอกคร่าวๆว่าใช้ร่วมกับยาฆ่าหญ้าเพื่อกำจัดวัชพืช 15 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตรเทลงไปในถังผสมยาฆ่าหญ้าตามอัตราส่วนยาฆ่าหญ้านะครับก็ฉีดพ่นลงไปนี่คือวิธีที่ 1 วิธีที่ 2 ก็ใช้ พ่นหน้ายางหรือว่าใช้หยอด 15 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตร ใช้พ่นหน้ายางเลยทุก 7 วันนะครับท่านผู้ชมวันที่เราหยุดกรีดเราก็มาพ่นทำให้น้ำยางออกเยอะและหน้ายางนุ่มในการกรีดอะไรต่างๆก็หน้ายางไม่แข็งและไม่เป็นโรคเปลือกแข็งไม่เป็นโรคเส้นดำไม่เป็นโรคหน้ายุบปัญหาเหล่านั้นก็ไม่มีหลังจากใช้นี่ส่วนที่กังวลกันอยู่ก็คือโรคราที่ใบจะหลุดร่วงหรือว่าไฟท็อปหรือโรคราใหม่ๆจากทางมาเลเซียหรืออินโดนีเซียที่เป็นโรคใบเหลืองเลยกังวลมากแต่ในประเทศไทยยังไม่พบเท่าไหร่นะครับหรือว่ายังไม่มีช่วงนี้ยังไม่ได้ติดตามความคืบหน้าแต่ว่าก็มีความกังวลอยู่ตัวนี้ช่วยให้ยางอายุยืนตัวนี้ช่วยให้ยางเพิ่มผลผลิตตัวนี้ช่วยให้ ลดต้นทุนโดยไม่ใส่ปุ๋ยใดๆทั้งสิ้นนะครับใช้โปรตีนอะมิโน RD251 เพียงตัวเดียวเห็นไหมครับวิธีนี้เป็นวิธีที่แปลกไหมในวงการยางนะครับแปลกมากเพราะว่าอย่างน้อยที่สุดเขาต้องใส่ปุ๋ยหัวฝนท้ายฝนและมีการใช้ปุ๋ย เคมีนะครับเป็น อย่างน้อยที่สุดก็ ไร่ละ1ลูกนะครับแต่สวนยางที่เรามีการทดลองอยู่นี้3 ปีที่ผ่านมาเราไม่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีเราไม่ได้ใช้ยา ฆ่า เชื้อราหรืออะไรต่างๆไม่มีเลยนะครับ ทำยางพาราเพียงใช้โปรตีนอะมิโนเพียงตัวเดียวนะครับที่ท่านเห็นอยู่นี้ก็คือ ยางพาราที่มีรูปแบบการใช้ สะดวกและปลอดภัยแล้วก็ง่ายและไม่เปลืองแรงงานนะครับแบบไหนครับ
ใส่ในน้ำกรดอะค่ะ เอานี้ผสมหนึ่งฝาแล้วเอาผสมกับใส่ในนี้หนึ่งขวด